คุณเคยสังเกตไหมว่าสินค้าที่คุณใช้ในบ้านแทบทั้งหมดในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะหันไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น หม้อหุงข้าว ไปจนถึงพัดลม สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากจีน และที่สำคัญก็คือมันผ่านเข้ามาในไทยได้โดยแทบไม่เจอภาษีเลย ในขณะที่สินค้าชนิดเดียวกันจากสหรัฐ กลับต้องเจอภาษีนำเข้าในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ วัสดุก่อสร้างจากจีน ภาษีศูนย์ จากสหรัฐ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องจักรจากจีน ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากสหรัฐ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองจากภายนอกนี่คือสถานการณ์ที่ไม่แฟร์เอาเสียเลย ถ้าจีนเข้ามาได้หมดทำไมสหรัฐจะเข้ามาไม่ได้ แต่เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด และมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวเลขภาษี มันคือเส้นทางที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเจรจา เรื่องของอำนาจและความกลัวในระดับรัฐ ข้อมูลจากช่อง YouTube หม่อมปลื้มวิเคราะห์ไว้อย่างดุดัน ลองย้อนกลับไปดูว่าภาษีเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร หลายคนอาจคิดว่า เป็นเพราะนโยบายของทรัมป์ ใช่ทรัมป์อาจเป็นตัวแสดงหลักในเวทีนี้ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เพราะความเป็นจริงก็คือไทยเลือกที่จะเปิดให้จีนแบบเต็มรูปแบบ และปิดกับสหรัฐด้วยเหตุผลที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้น กรมศุลกากรของไทยไม่ได้คิดแบบ substitution effect เขาไม่ได้คิดว่าการลดภาษีจะช่วยผู้ประกอบการไทยแข่งขันกับต่างชาติ แต่เขาคิดในแง่เดียวคือ รายได้เข้ารัฐ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงยังเก็บภาษีจากสหรัฐสูงอยู่ แล้วคำถามสำคัญคือ ใครได้ประโยชน์ และใครเสีย สินค้าอย่างเสื้อผ้าจากสหรัฐโดนภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จากจีนเป็นศูนย์ รถยนต์จากสหรัฐ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจีนเป็นศูนย์ ของเล่นเฟอร์นิเจอร์สหรัฐโดนเต็ม จีนไม่มีเลย นี่มันสะท้อนอะไรบางอย่างประเทศไทย เลือกข้าง โดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องของทรัมป์อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องของระบบที่เราสร้างขึ้นมาเอง ถ้าเรามองในมุมของความยุติธรรมในระบบการค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ มีหลักการที่เรียกว่า Most Favored Nation หรือสถานะประเทศที่ได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด แปลว่าถ้าคุณลดภาษีให้จีน คุณก็ต้องลดให้สหรัฐเท่ากัน แต่วันนี้ไทยทำหรือเปล่า สินค้าเกษตรเป็นอีกประเด็นที่ร้อนแรง ผักผลไม้ดอกไม้จากจีนเข้ามาได้ง่าย ข้าวถั่วเหลือง เนื้อหมูจากสหรัฐกลับโดนภาษี แม้ต้นทุนการผลิตในไทยจะสูงกว่าสหรัฐก็จริง แต่สินค้าบางอย่างของสหรัฐ เช่นข้าวโพดหรือถั่วเหลือง จริงๆ แล้วมีราคาที่สามารถนำเข้ามาเพื่อใช้แปรรูปส่งออกได้ แต่ปัญหาคือโครงสร้างต้นทุนในไทยนั้นผูกขาด ราคาอาหารสัตว์ ยารักษาโรค กระบวนการแปรรูป ทั้งหมดนี้แพงกว่าในสหรัฐ ไม่ใช่เพราะเกษตรกรไทยไม่มีความสามารถ แต่เพราะพวกเขาอยู่ในระบบที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แล้วคำถามใหญ่คือ ถ้าเรายอมลดภาษีให้สหรัฐ ใครจะเดือดร้อน เกษตรกรไทยใช่ไหม คำตอบอาจจะไม่ใช่แค่คนไทย แต่รวมไปถึงเกษตรกรจากประเทศเพื่อนบ้านที่ปลูกพืชส่งเข้ามาแข่งอยู่แล้ว และก่อปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกปี เพราะการเผาหลังเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาแบบตรงจุด ไม่ใช่แค่ตั้งกำแพงภาษี แต่ต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศ เพื่อลดต้นทุนให้เกษตรกรรายย่อยอย่างแท้จริง จากบทสัมภาษณ์คุณธีรชัย ภูวนาถนรานุบาล เสนอแนวทางไว้ว่า รัฐบาลไทยสามารถเก็บภาษีจากการส่งออก เพื่อเอามาชดเชยให้เกษตรกรรายย่อยได้ ลักษณะคล้ายๆกับ Earmark Tax ให้ผู้ที่ได้ประโยชน์จากระบบโลกาภิวัตน์ชดเชยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ นี่คือทางออกที่ไม่ใช่แค่แฟร์ แต่มันสะท้อนถึงความรับผิดชอบในระดับประเทศ แล้วทำไมเราไม่ทำ คำตอบอาจเป็นเพราะเรายังกลัวจีน และไม่ไว้ใจสหรัฐ เรากลัวว่าการเก็บภาษีกับจีนจะทำให้จีนไม่พอใจ กลัวว่าเศรษฐกิจไทยจะสะดุด กลัวว่า เอฟ ดี ไอ จากจีนจะหาย และเราก็ไม่ไว้ใจทรัมป์ เพราะเขาเล่นการเมืองแบบหาเรื่องทุกประเทศ ไม่ใช่แค่ไทย แต่ตั้งแต่อังกฤษแคนาดายันเม็กซิโก บราซิลยันแอฟริกาใต้ แต่นี่คือสิ่งที่เราควรถามตัวเอง เราออกแบบระบบภาษีนำเข้าบนพื้นฐานของความกลัวหรือเปล่า หรือเราควรออกแบบด้วยหลักของความยุติธรรมระหว่างประเทศ สุดท้ายแล้วการให้สินค้าเกษตรจากสหรัฐเข้ามาในไทย ไม่ใช่เรื่องของการเปิดเสรีแบบไร้ทิศทาง แต่มันคือการออกแบบระบบเศรษฐกิจอย่างเป็นธรรม เป็นระบบและมีวิสัยทัศน์ เพราะในความจริงก็คือ ถ้าเกษตรกรไทยจะแพ้ พวกเขาก็ไม่ได้แพ้ให้กับสหรัฐ แต่พวกเขาแพ้ให้กับจีนไปแล้ว ด้วยระบบที่ไทยเปิดให้หมดแล้วนั่นแหละ คำถามที่ยังค้างอยู่คือ เราจะยังเลือกข้างต่อไปอีกนานแค่ไหน หรือจะเลือกความยุติธรรมแทน ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.